สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ลูกค้ามาก่อนเที่ยงนะครับ กับพิมจอง อันนี้ที่เห็นไปก็จะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อน อันนี้ลาบหมูนะครับ จริงตอนเที่ยงเนี่ย หรือก่อนเที่ยงมาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันสนุกมาก เผื่อว่ามันจะยุ่งๆแล้วเราต้องเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับลูกค้าให้พร้อมรับมือนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไก่ทอดสมุนไพรนะครับ จะเป็นไก่บ้าน จริงๆอ่ะ เราจะ top ด้วยหอมเจียว มันจะทำให้ไก่มันหอม ส่วนนี้เมนูที่เราเอามาพลิกแพลงนะครับ จะเป็นคางกุ้ง นะครับ เรามาทอดเกลือนะครับ เราก็จะใส่พวกสมุนไพรกับหอมเจียว เป็น texture เวลากินอ่ะมันก็จะอร่อยมากขึ้น นะครับ เดี๋ยวเล่าต่อนะครับ วันนี้ก็มันเป็นอะไรที่สนุกมาก ถ้าเกิดก่อนเที่ยงแล้วมีลูกค้ามา แล้วมาชนกับเที่ยงอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเตรียมพร้อมรับมือให้ลูกค้าเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันเร็วออกไปให้ลูกค้า เพราะเวลามันจะน้อยมาก อันนี้ก็จะเป็นลอดช่องที่เราเตรียมไว้จะแถมลูกค้านะครับสำหรับทุกโต๊ะเลย